Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีธนูประจำเดือนเมษายน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะให้กับชาวราศีธนูไพ่ดีไพ่เสียอาจารย์ก็จะได้แนะนำนะคะ ไพ่ใบแรก2ดาบ8ไม้1ถ้วย3เหรียญและก็ต่อมาด้วย3ไม้นั่นเองนะ สำหรับไพ่2ดาบในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีธนูนั้นอาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ในความรักความสัมพันธ์นั้นเหมือนว่าจะมีโลก2ใบ นะคะหรือมีการคบกับคน2คนในเวลาเดียวกันหรือเปล่านะคะจึงทำให้ไม่สามารถที่จะเลือกหรือว่าตัดสินใจที่จะคบหาดูใจกับใครได้นะคะไม่สามารถเลือกใครได้เลยนะคะเหมือน อารมณ์ประมาณเพลงว่าอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนน่ะนะคะ หรือบางทีชาวราศีธนูที่ผ่านมานะคะเคยเข้าไปมีความสัมพันธ์ในความรักที่ เขานั้นมีโลกสองใบ นี่ก็ทำให้ชาวราศีธนูหลายคนนั้นแบบ เสียความรู้สึกกับความรักแบบนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะแต่มันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วแหละนะ ต่อมา เป็นไพ่8ไม้ มันมีเรื่องที่พลิกผันพอสมควรนะคะมีเรื่องที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นในเรื่องความรักด้วยนะบางทีคุณคิดว่าความรักเราสองคนน่าจะมั่นคงน่าจะ ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงความรักของเราได้แล้วแหละอะไรเงี้ยแต่จู่ๆมันก็กลับพลิกผันนะคะจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะไรแบบนี้อันนี้ก็ทำให้ชาวราศีธนูนั้นเสียใจเสียความรู้สึกกับการเปลี่ยนแปลงแบบนี้บางทีนะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่กระทันหันโดยที่ชาวราศีธนูไม่ได้เอะใจไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเลยอ่ะ ค่อนข้างที่จะช็อกก็ได้นะคะในกรณีไพ่ใบนี้ต่อมาเป็นไพ่ Eight of Cup ความรักนะคะโดยเฉพาะคนที่มีคู่ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะก็ยังคงคบอยู่กับคนคนเดิมนะคะจนถึงปัจจุบันอะไรก็แล้วแต่นะคะคู่ของคุณนะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเข้ามาเติมเต็มนะคะในชีวิตของคุณหรือคุณเข้าไปเติมเต็มนะคะในชีวิตของเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะมันเป็นความโชคดีที่คุณสองคนได้มาเจอกันบางทีได้มา เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันหรืออะไรประมาณนี้นะคะหรือมีความโชคดีจากตัวคนรักของคุณด้วยนะคะถ้าคุณอยากจะโชคดีนะคะบางทีก็ ในการเสี่ยงโชคหรืออะไรก็แล้วแต่คุณ ให้เขาไปหยิบหรือไปซื้อไป เสี่ยงโชคให้อะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะ โชคดีนะคะ แต่มันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วนะต่อมา เป็นไพ่สามเหรียญ ในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการค้าขายอาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีธนูนะมีหัวการค้านะคะเป็นนักธุรกิจหรืออยากจะมีเกี่ยวกับกิจการที่เกี่ยวกับธุรกิจการค้าขายอะไรเงี้ยชาวราศีธนูจะให้ความสำคัญหรือว่าอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายซื้อขายหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้หรือบางคนเป็น นายหน้าอสังหาริมทรัพย์หรือ ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันจนบางทีทำให้คุณนะคะไม่มีเวลาที่จะ ไขว่คว้าหาความรักหรืออะไรก็ตามนะคะ ทุ่มเทให้กับงานว่างั้นเถอะนะส่วนมากความรักของชาวราศีธนูในช่วงอดีตที่ผ่านมาเกิดจากความรักใกล้ชิดกัน จาก รักเพื่อนบ้างแหละเพื่อนสนิทหรือว่าเพื่อนร่วมงานอะไรประมาณนี้นะฟีลลิ่งประมาณนี้นะไม่ค่อยได้ไปเจอผู้คนภายนอกเท่าใดนักนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่สามไม้ อาจารย์รู้สึกนะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้นะคะคุณจะมีแฟนใหม่หรือเขาจะมีแฟนใหม่ไปแล้วก็ตามนะคะอาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นยังคงรู้สึกเป็นห่วงอีกฝ่ายหนึ่งอยู่นะคะแต่ได้แต่ รู้สึกแบบเป็นห่วงแบบห่างๆนะคะอยู่ห่างๆอย่างห่วงอะไรประมาณนี้ นะคะ มันทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เป็นคนเก่าของเขาแล้วเขาก็เป็นคนเก่าของเราแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ได้แต่ยืนมองหรือว่าดูแบบ ห่างๆหรือว่าอยู่ไกลๆอะไรประมาณนี้แต่ถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงนะ คะอาจจะเป็นตัวชาวราศีธนูเองนะคะที่ยังคงคิดถึงกับความรักครั้งเก่าอยู่หรือเขาคนนั้นนะคะยังคงคิดถึงนะคะชาวราศีธนูอยู่แต่มันกลับไปจุดเดิมนั้นไม่ได้อีกแล้วนั่นเองนะคะหรือต่างฝ่ายต่างมีคนใหม่ไปแล้วอ่ะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีธนูส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลม ราศีธาตุไฟราศีธาตุน้ำแล้วก็มีราศีธาตุดินเข้ามาด้วยนะคะ ต่อมาไพ่ในปัจจุบันของชาว ราศีธนูค่ะ ไพ่ในปัจจุบัน ใบแรกนะ The Fool 9ถ้วย The High Priestess Page of Swords และก็ต่อมาด้วย1ไม้นั่นเองนะคะสำหรับไพ่ The Fool ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีธนูนั้นนะคะ อาจารย์บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่รักอิสระชอบแนว adventure นะคะแล้วก็เป็นคนที่ชิลๆสบายๆในการใช้ชีวิตมากๆนะคะถ้าคุณจะคบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่งในปัจจุบันนี้นะคะถ้าเขาเป็นคนที่แบบมาจำกัดพื้นที่คุณหรือมาตีกรอบให้คุณได้อยู่แบบนี้หรือว่าเลิกงานแล้วก็ต้องกลับ บ้านแบบตรงเวลาเป๊ะๆนะหรือว่าคอยควบคุมชีวิตของชาวราศีธนูตลอดเวลาอะไรเงี้ยชาวราศีธนูจะไม่ชอบจะไม่ปลื้มมากๆนะคะถ้าใครเข้ามาส่องนะกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีธนูให้รู้ไว้เลยว่าในปัจจุบันนี้เขาเป็นคนที่ชิลๆสบายๆแล้วก็รักอิสระชอบการเดินทางชอบแนว adventure อะไรประมาณนี้นะคะปล่อยให้เขามี space มีพื้นที่ของเขาบ้างนะคะคุณจะได้คบกับเขาได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ แล้ว ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีธนูนั้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลนะคะ อาจจะไปต่างจังหวัดหรือไกลกว่านั้นอาจจะไปต่างประเทศก็ได้นะคะเห็นว่ามีกระเป๋าเดินทางด้วยนั่นเองนะ ต่อมา เป็นไพ่9ถ้วยนะคะเป็นไพ่ประจำเพศที่3นะคะ LGBTQ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่เป็นเพศที่3นะคะ ในความรักความสัมพันธ์นั้นอาจารย์รู้สึกว่าเวลาที่มีความรักนะ คุณก็มอบความรักให้กับเขาเต็มที่หรือเขามอบความรักให้กับคุณเต็มที่อันนี้ในกรณีที่ชาวราศีธนูเป็นเพศที่3หรือชาวราศีธนูคบหาดูใจกับเพศที่3อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับในเรื่องของอาหารการกินมากๆนะคะหรือบางที เป็นเชฟก็ได้หรือเปิดร้านอาหารอะไรประมาณนี้ก็ดู work อยู่เหมือนกันนะคะ โอเคต่อมาอาจารย์อยากจะเตือนนิดนึงสำหรับไพ่ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีธนูนะคะ ถ้าใครยังคงโสดอยู่ในช่วงปัจจุบันก็ขอให้ดูดีๆนะคะมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าเขาคนนั้นที่เข้ามาในชีวิตของคุณนั้นเขาเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วก็ได้เช่นเดียวกัน นะต่อมาเป็นไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ประจำราศีมีนนะมีชาวราศีธนูที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมีนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ไพ่ใบนี้นะตรงไปตรงมาเลยก็คือผู้หญิงชาวราศีธนูนะคะมีอารมณ์ค่อนข้างเซนซิทีฟง่ายเสียใจง่ายกับคำพูดเนี่ยค่อนข้างเซนซิทีฟโดยเฉพาะคนรักหรือคู่รักที่เข้ามาส่องสาวๆชาวราศีธนูนะคุณอย่าใช้คำพูดที่รุนแรงหรือการกระทำที่มันบางทีอาจจะทำให้เธอนั้นกระทบกระเทือนต่อสุข เขาเรียกว่าอะไรสภาพจิตใจของเธอได้ง่ายๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้เธอจะเซนซิทีฟง่ายนิดนึงนั่นเองนะ รวมไปถึงคุณเป็นเจ้าแม่ครีเอทีฟเจ้าแม่ดราม่าบ้างแหละหรืออะไรก็ตามในช่วงนี้จะอ่อนไหว ค่อนข้างเยอะนะคะยังไงก็ควบคุมอารมณ์ดูแลสุขภาพ จิตใจของตัวเองให้ดีๆด้วยก็แล้วกันนะในเรื่องของความรักนะคะ ในโหราศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่ใบนี้คือไพ่เมียน้อยนะคะ นั่นหมายความว่าการที่คุณจะคบหาดูใจกับใครก็แล้วแต่นะขอให้ดูดีๆนะคุณมีโอกาสที่จะตกอยู่ในสถานะคนที่มาทีหลังหรือว่าเมียน้อยก็ได้นะถือว่าเป็นไพ่เตือนเลยนะต่อมาผู้ชายชาวราศีธนูนะคะเป็นความรักแบบคบซ้อนหรือความรักแบบไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะรู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีเจ้าของอยู่แล้วนะแต่ก็แอบมาคบซ้อนกันหรือคบกันลับหลัง เกิดขึ้นเป็นความรักซ้อนก็ได้นะคะต่อมาเป็นไพ่ Page of Swords ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีธนูนั้นไพ่ใบนี้นะคะคนที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองนั้นนะคะเขาจะมีความมั่นใจในตัวเองนะ กล้าคิดกล้าตัดสินใจและเขาเป็นคนที่ ถ้าไม่ชอบเขาจะไม่ฝืนทำในสิ่งที่เขาแบบไม่ชอบอะไรเงี้ยนะคะ จะไม่ฝืนทำเลยนะคะแล้วคนคนนี้คือแบบจะ ชักสีหน้าทันทีเลยหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนมากแล้วเขาจะค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองกล้าคิดกล้าตัดสินใจในตัวเองนะคะแล้วก็อาจจะค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองด้วยก็ได้นะ ต่อมาเป็นไพ่ Eight of Wands นะคะโอกาสนะคะคือจริงๆแล้วไพ่ไม้นะมันเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานโดยตรงแต่อาจารย์อ่านเกี่ยวกับความรักนั่นหมายความว่าโอกาสดีๆที่คุณจะได้เจอกับคนที่ดีๆนะคะบางทีเขาอาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงปัจจุบันนี้นะคะเข้ามาอาจจะอยู่ในแวดวงการทำงานเดียวกันหรือเปล่าหรืออะไรงี้จึงได้มีโอกาสได้มาเจอกันนะคะโอกาสดีๆที่จะได้เจอกับคนดีๆนั้นมันหาไม่ได้ง่ายๆในชีวิตนะคะขอให้คุณพิจารณาเป็นหลายๆคนไปนะคะคนไหนที่แบบ เข้ามาแล้วไม่เคลียร์นะคะไม่เคลียร์ตัวเองก่อนว่าโสดจริงหรือว่าโสดปลอมอะไรเงี้ยคุณอย่าไปมั่นใจกับเขามากนักนะคะขอให้คุณมั่นใจแล้วก็เคลียร์นะคะคบกับคนที่ชัดเจนกับคุณจริงๆนะ จะเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่จะได้เจอกับคนดีๆคนใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองนะ โอเค นี่ก็คือไพ่ปัจจุบันของชาวราศีธนูส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำนะคะชาวราศีมีนชาวราศีธาตุลมด้วยนั่นเองนะ ต่อมาเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ก็คือในเดือนเมษายนของชาวราศีธนูค่ะ ไพ่ใบแรกในเดือนเมษายนนะ5เหรียญ The Sun The Magician Temperance แล้วก็ต่อมาด้วย3ถ้วยนะคะ ในไพ่ที่ไม่ดีแต่ก็ยังมีไพ่ดีมากกว่านั่นหมายความว่ามันก็สามารถหักล้างกันได้ในกรณีนี้นะคะมาดูที่ไพ่ใบแรกนะคะคือไพ่5เหรียญสำหรับไพ่ใบนี้นะคะอย่าใช้จ่ายเงินชุ่มจนฟุ่มเฟือยจนเกินไปอะไรที่ไม่จำเป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณอย่าซื้อนะคะหรือบางทีคุณอาจจะต้องเอาเงินเก็บนะคะจะต้องมีการขายที่ดินขายที่ทางขายอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรของตัวเองนะคะเพื่อที่จะเอาเงินออกมาใช้จ่าย อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้จริงๆแล้วคือไพ่ยากจนหรือว่าไพ่ที่ตกระกำลำบากนะคะบางทีคุณอาจจะเคยอู้ฟู่สุขสบายมาแล้วในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ว่าตอนนี้อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากก็ได้นะคะอันนี้ต้องระวังถือว่าเป็นไพ่เตือนเลยนะในช่วงเดือนเมษายนนี้อย่าใช้จ่ายเงินจนแบบ อะไรไม่จำเป็นตัดออกไปเลยนะคะนี่คือเตือนมากๆนะ เรารู้ว่าไพ่มันเป็นอย่างนี้นะคะอาจารย์ก็จะอ่านไปตรงๆแล้วก็คุณจะได้แบบเตือนสติตัวเองจะซื้ออะไรจะอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะโดนโกงได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคนเขาได้ผลประโยชน์หมดแล้วเขาก็ตีตัวออกห่างไปอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะ ต่อมาเป็นไพ่เดอะซันนะคะเหมือนเป็นแสงสว่างของดวงอาทิตย์นะ เหมือนคุณไปยืนตากแดดนะคะโอ้ถ้าแดดเมืองไทยอาจจะร้อนนิดนึงนะคะแต่แดดอะไรที่มันแบบว่า เอางี้ดีกว่า ฟ้าหลังฝนยุติธรรมเสมอ นะคะคำนี้ดีกว่านะคะชีวิตของคุณเช่นเดียวกันคุณจะเริ่มมองเห็นแสงสว่างเริ่มมองเห็นดวงอาทิตย์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ฝนตกหยุดแล้ว หรือว่าฟ้าหลังฝนนั่นแหละ นะคะกรณีของไพ่ใบนี้เหมือนกันเลยนะคะ คุณจะได้มีโอกาสที่จะได้มีชื่อเสียงหรือผู้คนรู้จักคุณมากยิ่งขึ้นก็ได้ในแวดวงอาจจะเป็น คุณอาจจะมีแฟนเพจคุณอาจจะมีYouTube ช่อง YouTube เป็น TikToker หรืออาจจะเป็น YouTuber อะไรเงี้ยคุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆลางสังหรณ์ Sixth Sense ก็ดีนะคะบางคนอาจจะมีความเชื่อในเรื่องของสายมูในเรื่องของการดูดวงนะคะชอบศึกษาชอบเกี่ยวกับการดูดวงไงนะคะเพราะมันเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อนะคะอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะในความรักนะคะอาจารย์รู้สึกว่า ชาวราศีธนูนั้นนะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันที่จะได้คบกับคนที่แบบอาจจะมีชื่อเสียงนะคะเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงเขาเป็นคนที่มีผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมี2กรณีด้วยกันคือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือคนรักของคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตา ต่อมาเป็นไพ่ The Magician ไม่ว่าจะสถานการณ์อะไรปัญหาอะไรที่เข้ามาในชีวิตของชาวราศีธนูในช่วงเดือนเมษายนนี้คุณสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีนะคะมีไหวพริบปฏิภาณดีคล่องแคล่วว่องไวอันนี้อาจารย์ไม่ได้เป็นห่วงมากมายนักสำหรับไพ่ใบนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะคะ บางคนนี่ชอบในเรื่องของสายมูมากๆนะคะชอบในเรื่องของการดูดวงนะชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยโดยเฉพาะเดือนเมษายนนี้นะคะ นะ แล้วก็ในรางสังหรณ์ Sixth Sense ของชาวราศีธนูนั้นจะแม่นยำมากๆนะคุณอย่ามีเรื่องแบบโอ้ตะหงิดตะหงิดในใจว่าเอ้แฟนน่าจะนอกใจแฟนน่าจะมีคนอื่นอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นจริงก็ได้นะเพราะว่าลางสังหรณ์คุณแม่นมากในช่วงนี้นะต่อมา Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูมีชาวราศีธนูที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูด้วยกันเองก็ได้นะคะมีโอกาสที่จะได้ย้ายบ้านใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่ด้วยนะคะในกรณีนี้นะ และในเรื่องความรักอาจารย์รู้สึกว่าโดยเฉพาะอันนี้ขีดเส้นใต้เลยนะโดยเฉพาะชาวราศีธนูที่มีการคบซ้อนเกิดขึ้นหรืออาจจะมีโลก2ใบนะคะ มันมาถึงเวลาที่คุณจะต้องเลือกแล้วว่าคุณจะคบหาดูใจกับใครหรือว่าจะจริงจังกับใครสักคนหนึ่ง นะคะอันนี้ค่อนข้างที่จะยากละโจทย์ยากละนะคะสำหรับคนที่แบบคบกับคนสองคนนะ เพราะว่าจะทำให้คุณนั้นรู้สึกสับสนกังวลใจกลัวตัวเองนั้นจะเลือกผิดเลือกถูกอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้จริงๆนะคะโอเคต่อมาก็จะเป็นไพ่ 3ถ้วยนะคุณจะมีการเฉลิมฉลองมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอาจจะเป็นเฉลิมฉลองในเรื่องมงคลสมรสเฉลิมฉลองในเรื่องของการมีงานเลี้ยงสังสรรค์พบปะเพื่อนพบปะผู้คนมากขึ้นก็ได้อะไรประมาณนั้นนะคะรวมไปถึงคนรักนะคะคนรักเก่าของชาวราศีธนูมีโอกาสที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะเป็นเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าอะไรของคุณนี่แหละนะคะบางทีก็อาจจะติดต่อกลับมาหาคุณบางทีคุณอาจจะลืมไปแล้วว่า เขาคงไม่ติดต่อเขาคงไม่ทักทายเรามาหรอกอะไรเงี้ยแต่จู่ๆเขาก็ติดต่อกลับมาหาคุณหรือเขาพยายามที่จะกลับมาในชีวิตของคุณแล้วก็กลับมาขอคืนดีหรืออะไรก็แล้วแต่ ในกรณีนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหรืออีกหนึ่งกรณีนะคะคือตัวชาวราศีธนูเองอยากกลับไปคืนดีกับแฟนเก่า ก็ได้เนาะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ในเดือนเมษายนของชาวราศีธนูนะคะ ส่วนมากแล้วก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะชาวราศีธนูราศีธาตุน้ำนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่สรุปให้กับชาว ราศีธนู ไพ่ใบแรกค่ะ1ถ้วย Knight of Wands และก็1เหรียญโอ้ย ดีนะเกี่ยวกับการเงินนะคะสำหรับไพ่1ถ้วยเองนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการที่คุณมีคู่บุญคู่บารมีคู่ที่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันมีโอกาสที่จะได้แบบ ได้คู่ดีอ่ะคู่ที่คอยสนับสนุนเกื้อหนุนเกื้อกูลกันนะคะนี่ก็เป็นแบบว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะคะเกี่ยวกับความรักไพ่ที่ดีก็น่าจะมี1ถ้วยนะคะแล้วก็ไพ่3ถ้วยนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะแต่ว่านี่ไพ่3ถ้วยก็มีแล้วก็มาได้ไพ่1ถ้วยเป็นไพ่สรุปอีกก็ถือว่าความรักนะคะสำหรับบางคนที่ได้เจอกับคนที่จริงใจจริงๆจริงจังจริงๆนี่คือแบบ เหมือนรู้เลยเขามาเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปของคุณ ต่อมานะคะ Knight of Wands Take Action นะคะก็คือการที่ เรียกว่าอะไรอ่ะถ้าหลายคนชาวราศีธนูนะคะถามว่าเขามีความกระตือรือร้นหรือเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณไหมหรือบางคนอาจจะคุยกันมาได้สักพักหนึ่งทางออนไลน์หรืออะไรเงี้ยทางเว็บเดทหาคู่หรืออะไรเงี้ยเขามีโอกาสที่จะเดินทางมาหาคุณนะคือเขาจะ take action หรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งมีการเดินทางเกิดขึ้นก็ได้หรือตัวคุณเองจะ take action จะเดินทางไปหาเขาหรือเจอเขาตัวเป็นๆอะไรประมาณนี้ก็ได้เป็นการไปมาหาสู่กัน ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Eight of Pentacles นะคะใบนี้คือดีมากนะเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินมีโอกาสว่าคุณนั้นจะได้เงินเป็นก้อนนะคะ ได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนที่คุณรักนะคะจะเป็นทองเพชรหรืออาจจะเป็นเครื่องประดับหรืออาจจะเป็นเงินสักก้อนหนึ่งอะไรสักอย่างหนึ่งของที่มีค่านะคะบอกเลยเป็นของแท้ถ้าเป็นของปลอมคือ The Hierophant อันนั้นคือของปลอมนะคะแต่ว่าไพ่ของแท้หรือ สิ่งของของแท้คือ1เหรียญโอ้โหอันนี้คือแบบเต็มที่เลยนะคะบางคนจะมีโอกาสได้ขายที่หรือเปล่าขายที่ขายทางเป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ยก็โชคดีนะคะ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ